ตอนเด็กๆผมเคยสงสัยนะ ว่าทำไมคนเราชอบพูดว่า ให้แล้วมีความสุขมันสุขยังไงวะ จนวันหนึ่งผมเห็นแม่แบ่งข้าวให้คนเร่ร่อนหน้าตลาด ผมจำได้เลย แม่ยิ้ม แต่คนที่ได้รับยิ้มกว้างกว่าอีก ตอนนั้นผมเพิ่งเข้าใจว่า การให้มันไม่ได้ทำให้ใครคนหนึ่งมีมากขึ้น แต่มันทำให้ทั้งสองคนมีหัวใจที่เต็มขึ้นต่างหาก
เออเมื่อกี้เราพูดจริงจังไปหน่อยเนาะ เราก็มาดูเอ่อผมดุกดิกไปพลางๆแล้วกัน แล้วก็ฟังผมพูดไปด้วย ก็มาดูของที่เราจะเอาไปบริจาคกันนะครับ ซึ่งในนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของคุณแม่หมดเลย อ่า ชุดทั้งหมดที่ผมขโมยไม่ใช่ ที่เอาของคุณแม่มาบริจาคนะครับ ก็ทั้งหมด สิบสอง ตัว คุณแม่เต็มใจนะครับ ผมไม่ได้ไปจิกไปอะไรมานะ คือผมมีแต่เสื้อขาดๆคงจะไม่น่าบริจาคเท่าไหร่ครับ เหมือนเสื้อบลองเซียก้า ถ้าของจริงก็อาจจะหนักกว่าในรูปนี้ก็ได้ครับเสื้อผม เนี่ย อย่างเช่นเสื้อตัวสีเหลืองเนี่ยผมใส่ใครว่าไม่เข้า เออผมว่าเข้านะ มันไม่จำเป็นว่าเออผู้ชายต้องใส่ตัวนี้ ผู้หญิงต้องใส่ตัวนี้ คือมันอยู่ที่เราถูกใจครับ อันไหนเราใส่แล้วสบายใจ อันไหนใส่แล้วเป็นตัวของตัวเองเราก็ใส่ไปเลยครับ เออ ผมก็พูดมานานแล้ว ทุกคนก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าเออลองทำเกี่ยวกับอะไร เราจะพูดถึงเรื่อง เอส ดี จี ครับว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วคำว่า เอส ดี จี น่ะมันย่อมาจาก
Sustainable Development Goals.
นั่นแหละครับ ภาษาไทยก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน มันมีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อครับ เป็นแนวทางที่ทั่วโลกช่วยกันทำครับ เพื่อให้โลกมันดีขึ้น ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม การศึกษา ความเท่าเทียม หรือสุขภาพ แต่วันนี้ผมจะมาทำเรื่องก็คือความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิงกับผู้ชาย แต่มันหมายถึงการที่ทุกคนได้รับโอกาส ได้รับการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม ผมก็พูดมาเยอะแล้ว เราตัดไปภาพตอนบริจาคกันเลยดีกว่า วันนี้จะไปทำอะไรครับ
ไปบริจาคของให้ผู้ไม่มีของกัน
ไหนไหนไหนโชว์หน่อย นี่ไงเสื้อสิบสองตัว
เต็มเต็ม
นี่กับกับโจร โจรห้าร้อยมองหน่อย
นู่นนู่นด้วยนู่นด้วย
ด้วยนะ บริจาค จะเอาของไปบริจาคกันนะครับ
ดีครับ
ตึกห้า หน้าอเมซอน ไหนไหนไหนดูของหน่อย นี่ไง
ดูแบดครับ
เย้แต่งตัว
เยสเซ่เยเค
เอเคผมอีกด้วย
เฮ้ยเขาเรียกเมสซี่คอยไว้ที่
วันนี้เราจะไปบริจาคร่วมกันใช่ไหม
บริจาคเลือดครับ
เลือดที่อะไร
อ๋อ
อะไรนี่คืออะไร เสื้อเสื้อผ้า
เสื้อผ้าครับ
อ่าใช่
เอาไปบริจาคให้ผู้ยากไร้ครับ
สาวแว่นอยู่นั่น
ไม่ใช่ความเท่าเทียมผู้ยัง
ความความเท่าเทียม
เออ ก็ก็ถูกแล้ว
ความเท่าเทียมครับ
อ่ะไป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  สุดท้ายนี้เราก็ได้รูปมาหนึ่งแชะนะครับ กับเพื่อนๆของเรานั่นเอง ซึ่งเพื่อนที่เห็นอยู่ในนี้ก็ไม่ได้อยู่กลุ่มผมสักคนเลยครับ เขาสมัครใจมาเป็นเพื่อนผมเฉยๆ เขาก็อยากมาบริจาคด้วยเหมือนกัน สุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากบอกเพื่อนๆอะไรไว้อย่างหนึ่งครับ เราไม่จำเป็นต้องทำตามกรอบที่ใครวางไว้เสมอไปครับ ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้เรามีความสุข และไม่ไปทำลายใคร แค่นั้นก็มากพอแล้วครับ